วันนี้กองทัพภาคที่สองออกมาแถลงข่าวยืนยันสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องอานม้าซึ่งอยู่ในเขตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีว่าขณะนี้ทหารไทยสามารถผลักดันทหารกัมพูชาออกจากเขตพิพาทได้หมดแล้วและไม่มีการเคลื่อนกำลังเข้ามาในฝั่งไทยอีก ที่ผ่านมาพื้นที่บริเวณนี้ถือเป็นจุดอ่อนไหวเนื่องจากยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจนทั้งสองประเทศจึงตกลงกันไว้ในบันทึกความเข้าใจว่าห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้าง และห้ามอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ซ้อนทับ แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาได้มีการสร้างอนุสาวรีย์และเปิดตลาดถาวรในพื้นที่พิพาททำให้ฝ่ายไทยมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงและทำให้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นจนในช่วงปลายเดือนก่อนมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนกำลังพร้อมอาวุธหนักเข้ามาใกล้แนวชายแดนทำให้ทหารไทยต้องเร่งดำเนินการตอบโต้และสามารถยึดแนวสูงและจุดยุทธศาสตร์หลายแห่งคืนมาได้ ภายหลังจากการปะทะทั้งสองฝ่ายได้เข้าสู่กระบวนการเจรจาและตกลงกันว่ายุติการปะทะและตระเวนร่วมกันโดยไม่มีอาวุธและปฏิบัติตามกรอบของบันทึกความเข้าใจเดิมเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย กองทัพภาคที่สองย้ำว่าทหารไทยยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของประเทศโดยไม่รุกรานใคร พร้อมยืนยันว่าปัจจุบันไม่มีทหารกัมพูชาอยู่ในฝั่งไทยและฝ่ายตรงข้ามจะลาดตระเวนได้เฉพาะในเขตแดนของตนเท่านั้น ทั้งนี้ประชาชนที่ติดตามข่าวสารจากหลายช่องทางอาจได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงกันกองทัพจึงขอให้ทุกฝ่ายตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบและติดตามข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือแตกแยกในสังคม ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะคะทั้งช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อไป สุมาลีหมีเทาดำรายงาน